สวัสดีครับ ขอกล่าวสวัสดีคุณครูและนักเรียนทุกคนนะครับที่เข้ามาฟังนะครับ เนื้อหาในรายวิชาประวัติวรรณคดีไทยนะครับสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ในวิชานี้ส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะเป็นวิชาภาษาไทยเพิ่มเติมนะครับเนาะก็แล้วแต่โรงเรียนบางโรงเรียนก็มีบางโรงเรียนก็ไม่มีนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้ามีก็จะอยู่ในมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่บทที่ 1 กันเลยครับ บทที่ 1 ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับประวัติวรรณคดีไทยในเบื้องต้นนะครับ ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นความรู้ทั่วไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ความรู้ทั่วไปแบบกว้างๆกันก่อนนะครับ ทำไมเราต้องเรียนประวัติวรรณคดีไทย นักเรียนพอจะทราบไหมครับ นักเรียนเคยอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ไหมครับ ประวัติศาสตร์ นักเรียนอ่านหนังสือประวัติศาสตร์แล้วเนี่ย นักเรียนเคยมีคำถามในใจบ้างไหมครับว่าอ้าว คนเขียนประวัติรู้ได้อย่างไรว่า คนในสมัยอดีตเป็นแบบนั้น ก็เราไม่มี time machine ย้อนกลับไปได้นี่ เนี่ยเราไม่มี time machine ย้อนเวลาได้ แล้วคนในปัจจุบันรู้ได้ยังไงล่ะว่าสภาพสังคมในอดีตเป็นแบบนั้นจริง ๆ เราไม่ได้เป็นโดราเอมอนสักหน่อยใช่ไหมครับ แสดงว่าเราต้องมีหลักฐานใช่ไหมครับ เราต้องมีหลักฐานอะไรบางอย่างที่ทำให้เราสามารถ หาข้อสรุปได้ว่า ในช่วงในสมัยอดีตน่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ ซึ่งวรรณคดีนี้แหละก็จะเป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งที่ทำให้นักเรียนสามารถเห็นภาพสังคมในสมัยอดีตได้แม้ว่านักเรียนจะไม่มี time machine นะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่พอยต์ต่อไปว่าเพราะอะไรกันนะครับ การที่คนในสมัยก่อนเนี่ยจะแต่งเรื่องเรื่องหนึ่งได้เนี่ยมักจะเกิดจากการที่ผู้แต่งเห็นสภาพแวดล้อมหรือเหตุการณ์ต่างๆ หรืออารมณ์ความรู้สึกของตนเองในสมัยนั้น ถ้าคนในสมัยก่อนเห็นอะไรก็หยิบมาแต่ง เห็นเหตุการณ์อะไรต่างๆ ก็หยิบมาแต่ง ดังนั้นเนี่ยคนในสมัยก่อนเนี่ยไม่เหมือนสมัยนี้ นักเรียนเคยอ่านนวนิยายหรือหนังสือการ์ตูนสมัยนี้ไหมครับ มีการสร้างเรื่องราวขึ้นมาใหม่ มีการสร้างตัวละครขึ้นมาใหม่ มีการใช้พลัง มีการประจนภัยนะครับ มีแนวสืบสวนสอบสวน แต่คนในสมัยก่อนมันไม่ได้มีแบบนี้ จะคนในสมัยก่อนแต่งโคนันได้เหรอ ไม่ได้แต่งโคนันได้นะ แนวสืบสวนสอบสวน มียาไซยาไนด์ฆ่ากันตาย ฆ่าหันศพกันในนั้นอะไรเงี้ย คนในสมัยก่อนไม่ได้แต่งแบบนี้ครับ คนในสมัยก่อนแต่ง เห็นสภาพแวดล้อมแล้วก็หยิบมาแต่ง ดังนั้นมันก็จะเป็นหลักฐานชิ้นดีเลยนะ ที่สามารถเห็นสภาพสังคมในสมัยนั้นได้ ดังนั้นการจะเห็นภาพในอดีตเนี่ยเราสามารถมองผ่านวรรณคดีได้ ก็คือเนื้อหาคอนเทนต์ของรายวิชานี้แหละนะครับเนาะ เพราะว่าเป็นหลักฐานชิ้นดีในบางข้อความสามารถนำมาใช้อ้างอิงได้นะครับ เพราะว่าสะท้อนให้เห็นถึงสภาพ สังคมนั้นๆอย่างชัดเจนนะครับ ดังนั้นเนี่ย การเรียนในรายวิชาเนี่ยไม่ได้มุ่งเน้นถึงเนื้อหาวรรณคดีในเชิงลึกโดยตรงตัวละครไหนทำอะไรตัวละครไหนทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยคือไม่ได้เน้นแบบโดยตรงแต่เน้นว่าเฮ้ยเห็นข้อความเนี่ยจากข้อความเนี่ยและนักเรียนเห็นอะไรจากข้อความเนี่ยแล้วมันเห็นถึงสังคมอะไรจากข้อความเนี่ยนักเรียนพอเข้าใจไหมครับ โอเคครับเราไปที่ point ต่อไปกันเลยครับ มาดูที่เนื้อหาในส่วนของประวัติกันก่อนนะครับในวิชาประวัติวรรณคดีเนี่ยก็จะมาจาก2คำกันนะครับก็มาจากประวัติกับวรรณคดีนะครับเดี๋ยวเรามาให้ความรู้เกี่ยวกับในด้านของประวัติกันก่อนนะครับก่อนที่จะให้ความรู้ในด้านของวรรณคดีนะครับเราไปเริ่มกันเลยครับ เขาบอกว่าวรรณคดีคือกระจกเงาสะท้อนสังคมนะครับนี่คือ keyword ของรายวิชานี้เลยว่าวรรณคดีเป็นเสมือนกระจกเงาสะท้อนสังคมเราเห็นอะไรในสังคมในสมัยอดีตเราสามารถพิจารณาจากวรรณคดีได้นะครับนี่คือ keyword ของรายวิชานี้เลยครับนะ วรรณคดีคือกระจกเงาสะท้อนสังคมเขาบอกว่าเพราะเนื้อหาเรื่องราวต่างๆจากวรรณคดีสามารถแสดงให้เห็นถึงสภาพสังคมและเหตุการณ์บ้านเมืองในยุคสมัยนั้นๆได้นะครับ ไปกันต่อเลยนะครับ ดังนั้นในรายวิชานี้ไม่ได้มุ่งเน้นเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะย้ำนะครับไม่ได้มุ่งเน้นเรียนวิชาประวัติศาสตร์โดยตรงแต่ มี keyword เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง key ก็คือมุ่งเน้นศึกษาภาพสะท้อนสังคมนะครับในอดีตว่าเฮ้ยข้อความเนี้ยจากวรรณคดีเรื่องนี้จากวรรณกรรมเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงสังคมในอดีตอะไรบ้างประหนึ่งว่านักเรียนเป็นนักประวัติศาสตร์เองแล้วก็หาว่าเฮ้ยในสมัยอดีตเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะโดยนักเรียนก็หาหลักฐานมาแล้วก็มาโต้แย้งกันหรือว่ามา เสนอว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นแบบนี้นะครับนะประมาณนี้ครับ ประโยชน์ของการเรียนประวัติวรรณคดีมีประโยชน์อย่างไรนะครับ1นะครับช่วยให้เข้าใจเนื้อหาวรรณคดีมากขึ้นนะครับแน่นอนนะครับ 2ได้รับความรู้เกี่ยวกับสภาพ สังคมและวัฒนธรรมและเหตุการณ์บ้านเมืองคู่กับวิวัฒนาการของวรรณคดีในสมัยต่างๆนะครับ 3 ได้รับความรู้เกี่ยวกับภาษาและก็อักขระวิธีในสมัยนั้นๆนะครับเพราะว่าการเขียนนะครับหรือการใช้ภาษาในแต่ละยุคสมัยมันก็ไม่เหมือนกันนะครับต่อไป 4 ได้ความรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับต่างประเทศในสมัยต่างๆนะครับแน่นอนนะครับนี่ก็เป็นประโยชน์นะครับ รูปแบบหนึ่งนะครับ ต่อไปกันเลยครับ มาดูที่ประวัติความเป็นมาของวรรณคดีไทยกันก่อนนะครับนะตอนนี้เรายังอยู่ในส่วนของประวัติก่อนนะครับในตามประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับเป็นชาติที่ใหญ่นะครับมียิ่งใหญ่มานานยาวนานนะครับเนาะและก็มี นิสัยเจ้าบทเจ้ากลอนนะครับชอบพูดถ้อยคำให้คล้องจองกันจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลองยกตัวอย่างกันดูเช่นในข้อความศิลาจารึกหลักที่1นะครับดังข้อความที่ว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวในข้อความนี้เนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นถึงอะไรหลายๆอย่างนะเนี่ยในน้ำมีปลาในนามีข้าวมีคำคล้องจอง ดังนั้นเนี่ยเฮ้ย เราก็น่าจะคิดได้ว่าคนไทยเนี่ยโอ้โหเนี่ยนิสัยคนไทยเนี่ยชอบเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลมาตั้งแต่สมัยอดีตแล้วในปัจจุบันคนไทยชอบไหมคนไทยก็ชอบเช่นคนไทยฟังเพลงคนไทยชอบฟังเพลงแรปยิ่งร้องไปด้วยแรปไปด้วยคนไทยชอบคนไทยชอบมากดังนั้นเนี่ยเฮ้ย ใน Facebook คำคมสวยๆมากมายรักแรกมันแยกยากรักมากมันยากแยกรักเธอเป็นคนแรกถ้ามันจะแยกมันคงยากคนไทยชอบเห็นไหมเนี่ย คนไทยชอบคำคมชอบแรปก่อนจะสะท้อนให้เห็นถึงว่าไม่ว่าจะเป็นรากเหง้าคนไทยมายันปัจจุบันเนี่ยคือคนไทยชอบคำสัมผัสคล้องจอง นะครับนอกจากนี้เนี่ยในน้ำมีปลาในนามีข้าวที่ปรากฏในศิลาจารึกหลักหนึ่งเนี่ยยังสะท้อนให้เห็นถึงอะไรได้บ้างสะท้อนให้เห็นถึงว่าในสมัยสุโขทัยทำไมโลกสมัยสุโขทัยเนี่ยน่าจะอุดมสมบูรณ์ น่าจะอุดมสมบูรณ์ข้อความนี้เชื่อได้มากน้อยแค่ไหนก็เชื่อได้ ตีความไป 60-80% นะครับเพราะว่าจากข้อความเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้เชื่อได้ตลอดใช่ไหมครับแต่ว่าเฮ้ยแต่ว่าเขาเขียนข้อความมาแบบนี้นักเรียนก็น่าจะเชื่อได้ประมาณ 60-80% แล้วล่ะ ถ้าเขาเขียนมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะแต่ว่าไม่ได้ มุ่งสอนให้นักเรียนงมงายนะวิชานี้ก็คือเห็นหลักฐานอะไรก็มาตีความเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ ความเป็นชาติที่เจริญนี้แล้วก็ด้วยความเป็นเจ้าบทเจ้ากรทั้งสองอย่างนี้แสดงให้เห็นถึงว่าเฮ้ยคนไทยเนี่ยน่าจะมีวรรณคดีมานานแล้วล่ะนะครับแต่วรรณคดีเนี่ยเรามีเอกสารเก่าแก่เนี่ยที่สุดคือสมัยสุโขทัยเท่านั้นเองตั้งแต่พ.ศ. 1800เนี่ยเป็นต้นมาเท่านั้นที่เรา ค้นสุดจะค้นหาได้แล้วอะไรเงี้ยอย่างไรก็ตามเห็นไหมครับอย่างไรก็ตามในก่อนหน้านี้อาจจะมีวรรณคดีปรากฏอยู่ก็ได้นะแต่อาจจะไม่ได้อาจารย์ลึกเอาไว้หรืออาจจะเพราะเสียหายไปแล้วอะไรเงี้ยเราไม่สามารถหามาได้แล้วเพราะว่า มันก็มีหลายเหตุผลละครับเนาะหลายเหตุผลอ่ะสาเหตุที่หลักฐานนะครับคนไทย ทางวรรณคดีไทยเนี่ยทางวรรณกรรมไทยเนี่ยทำไมมีน้อยมันก็มีหลายเหตุผลนะครับ ก็ในสมัยสุโขทัยเนี่ยก็ไม่ได้มีเวลาสร้างวรรณกรรมมากนะครับหรือเก็บรักษาวรรณกรรมเพราะว่ามันต้องมีการโยกย้ายเมืองนะครับอยู่เสมอนะครับแล้วก็อุปกรณ์การเขียนก็ยังไม่เจริญนะครับ มีผลกระทบ จากสงครามด้วยใช่ไหมครับเนาะโดยเฉพาะสงครามในสมัยเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2เนี่ยแล้วก็สูญเสียวรรณคดีวรรณกรรมไปมากมายนะครับนะถามว่าทำไมครูถึงใช้วรรณกรรมแล้วเพราะว่าหลักฐานทางวรรณคดีในช่วงนั้นเนี่ยมันก็มีวรรณกรรมอยู่ค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าวรรณกรรมเนี่ยเป็นคำที่กว้างกว่านะครับ การศึกษานะครับก็ยังอยู่ในวงแคบนะครับในสมัยก่อนคนก็รู้หนังสือน้อยนะครับคนเขียนก็น้อยนะครับจึงมีฉบับคัดลอกแค่ 2-3 ฉบับเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าเสียหายก็สูญหายไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้รับความรู้ในส่วนของประวัติไปแล้วนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปรู้เกี่ยวกับวรรณคดีกันครับวรรณคดีนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับจะเห็นได้ว่าใน PowerPoint เมื่อกี้เนี่ยใช้คำว่าวรรณกรรมนะครับเพราะว่าเฮ้ยแสดงว่าวรรณกรรมกับวรรณคดีเนี่ยต้องมีความแตกต่างกันแล้วนะครับวรรณกรรมเนี่ยจะมีความหมายที่กว้างกว่าวรรณคดีจะมีความหมายที่แคบกว่านะครับเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ความหมายของวรรณกรรมนะครับแน่นอนนะครับ มาดูที่คำว่าวรรณะกันก่อนวรรณะเนี่ยหมายถึงหนังสือครับส่วนคำว่ากรรมเนี่ยหมายถึงการกระทำหรือการงานนะครับทีนี้เมื่อเราเอามารวมกันเนี่ยหนังสือกับกรรมเนี่ยก็รวมกันเป็นงานหนังสือที่เขียนทุกชนิดไม่จำกัดรูปแบบนะครับวงกลมคำว่าไม่จำกัดรูปแบบนะครับคือทุกชนิดเลยไม่จำกัดรูปแบบมาดูความหมายในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานเนี่ย ให้คำนิยามว่าวรรณกรรมหมายถึงงานเขียนหรืองานประพันธ์ หรือบทประพันธ์ทุกชนิดที่เป็นร้อยแก้วหรือร้อยกองคือจะเป็นร้อยแก้วหรือร้อยกองก็ได้ก็คือคำประพันธ์ทุกชนิดนั่นแหละนะครับ ต่อไปนะครับ ความหมายของวรรณคดีนะครับวรรณคดีแน่นอนมาจากคำว่าวรรณะที่หมายถึงหนังสือบวกกับคำว่าคดีนะครับซึ่งหมายถึงเรื่องนะครับรวมกันแล้วเนี่ยถ้าตามรูปศัพท์เนี่ยจะหมายถึงเรื่องที่แต่งขึ้นนะครับเป็นหนังสือแต่ว่าวรรณคดีน่ะ มันมีอะไรที่มันลึกกว่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูความหมายของพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานกันดีกว่าว่าเขาให้คำจำกัดความว่าอย่างไรนะครับเขาให้คำจำกัดความว่าวรรณคดีเนี่ยหมายถึงหนังสือที่ได้รับการยกย่องว่าแต่งดีครูวงกลมคำว่าการยกย่องแสดงว่าถ้าบอกว่าหนังสือที่มันได้รับการยกย่องเนี่ยแสดงว่ามันต้องแบบ ได้รับรางวัลอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วเหมือนกับเฮ้ยต้องมีหน่วยงานมาประเมินว่าเฮ้ยยกย่องว่าไอเนี้ยมันแต่งดีนะเฮ้ยมันแต่งดีอย่างนี้นะวรรณกรรมมันก็จะถูกพัฒนาไปเป็นวรรณคดีนะครับเนาะถ้าเป็นหนังสือที่ได้รับการยกย่องว่าแต่งดีเนี่ยต้องเป็นแบบแต่งอย่างไรล่ะถึงเรียกว่าดีก็คือมีการเรียบเรียงนะครับมีการเรียบเรียงต้องให้เป็นภาษาไทยอันดีถูกต้องตามเยี่ยงอย่างไม่ใช่ภาษาเรียนแบบต่างประเทศนะครับแล้วมันก็จะมีเกณฑ์ต่างๆมากมายจากวรรณคดีสโมสรนั่นเองนะดังนั้นถ้าวรรณกรรมถูกพัฒนาเป็นวรรณคดีได้เนี่ยมันจะต้องได้รับการยกย่องว่าแต่งดีซะก่อนนะครับโดยหน่วยงานที่คัดเลือกเนี่ยก็จะเป็นหน่วยงานวรรณคดีสโมสรนั่นแหละซึ่งปัจจุบันหน่วยงานวรรณคดีสโมสรก็ไม่มีแล้วนะครับหน่วยงานวรรณคดีสโมสรนะครับก็แต่งตั้งโดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ตอนนั้นตั้งเนี่ยในปีพ.ศ.
2557 เนี่ยมีวัตถุประสงค์ตั้งทำไมนะครับตั้งเพื่อส่งเสริมการแต่งหนังสือให้ถูกต้องตามหลักภาษาไทยนะครับเนาะได้รับสาระประโยชน์นะครับโดยคัดเลือกหนังสือดีเป็นหนังสือชั้นเลิศในการประพันธ์ประเภทต่างๆต้องเป็นหนังสือที่ดีและแต่งดีเท่านั้นนะครับนะโอเคผ่านไปเลยครับ ต่อไปนะครับเราก็มาดูประเภทของวรรณคดีกันนะครับว่าวรรณคดีเนี่ยสามารถจำแนกได้กี่ประเภทการที่จะจำแนกประเภทของวรรณคดีได้นั้นขึ้นอยู่กับเกณฑ์การจำแนกว่าเราเนี่ยใช้เกณฑ์อะไรในการจำแนกวรรณคดีนะครับเกณฑ์ที่1นะครับ จำแนกตามวรรณคดีสโมสรในสมัยรัชกาลที่6อันนี้คือเขาจำแนกตามเกณฑ์ของเขาเองนะครับเกณฑ์ที่2ก็คือเกณฑ์ทั่วๆไปนะครับตามจุดมุ่งหมายที่แต่งเกณฑ์ที่3เนี่ยตามลักษณะที่แต่งเกณฑ์ที่4คือตามวิธีการจดบันทึกเดี๋ยวเราไปดูกันครับมาดูเกณฑ์แรกกันดีกว่านะครับเกณฑ์เนี้ยคือเขาจัดตั้งตามวรรณคดีสโมสรเองก็มีอะไรบ้างมีกวีนิพนธ์นะครับก็คือเรื่องที่แต่งด้วยคำประพันธ์ชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นโคลงฉันท์กาพย์กลอนมีละครไทยมีนิทานมีละครพูดแล้วก็ความเรียงอธิบายนะครับนะอันนี้คือเกณฑ์การจำแนกวรรณคดีในสมัยนู้นในสมัยรัชกาลที่6ว่าเฮ้ยเขาแบ่งวรรณคดีเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับแต่ปัจจุบันเราใช้ไหมเราก็ไม่ได้ใช้นะครับปัจจุบันนี่เลยเนี่ยทั่วๆไปเลยนะครับจำแนกตามจุดมุ่งหมายที่แต่งก็คือมีอะไรบ้างครับมีวรรณคดีบริสุทธิ์นะครับกับวรรณคดีประยุกต์ก็คือบันเทิงคดีกับสารคดีนั่นแหละบันเทิงก็คือเนื้อหาวรรณคดีที่แบบเฮ้ยเราแต่งวรรณคดีมีจุดมุ่งหมายเนี่ยจุดมุ่งหมายไงจุดมุ่งหมายมุ่งให้ความบันเทิงมุ่งให้ผู้อ่านบันเทิง ต่อมา สารคดีก็คือสาระให้ความรู้ก็คือมุ่งให้ผู้อ่านได้รับความรู้นั่นเองนะครับเนาะแต่ว่าบางครั้งในสารคดีเนี่ยเราก็สามารถแต่งให้มันเป็นเหมือนกับให้มันสนุกให้เป็นลักษณะของบันเทิงได้นะ ก็ไม่ได้แบบอ่านแบบสาระจนน่าเบื่อนะครับนี่ก็คือตามจุดมุ่งหมายไงว่าคนแต่งเฮ้ยมุ่งให้อะไรมุ่งให้ความรู้หรือมุ่งให้ความบันเทิงนะครับแต่บางครั้งในบันเทิงก็มีสอดแทรกความรู้ได้ก็สุดแล้วแต่คนแต่งนะครับต่อมาเกณฑ์ที่3นะครับจำแนกตามลักษณะที่แต่งอันนี้ง่ายเลยนะครับถ้าเป็นวรรณคดีเนี่ยก็มีทั้งร้อยแก้วและร้อยกองร้อยแก้วก็คือความเรียงยาวๆครับเหมือนหนังสือพิมพ์นะครับเหมือนหนังสืออ่านทั่วไปร้อยกองเนี่ยก็เช่นอาขยานนะครับผู้ใหญ่หาผ้าใหม่นะครับอาจจะเป็นแมวเอ๋ยแมวเหมียวนะครับหรือบทประพันธ์ต่างๆแม้นเป็นไม้ให้พี่นี้เป็นนกให้ได้กกกิ่งไม้อยู่ไพศาลร้อยกองก็จะเป็นข้อความที่เรียบเรียงเป็นระเบียบตามบัญญัติของคำประพันธ์ก็คือมีอะไรบ้างครับมีโครงมีฉันมีกราบมีกรนี่ก็คือเป็นร้อยกองใช่ไหมครับนะโครงฉันกับกรร่ายนะครับทั่วไปนะครับก็จะเป็นลักษณะของร้อยกองมีคำสัมผัสนอกสัมผัสในนะครับเนาะผ่านเลยครับก็คือตามลักษณะที่เราแต่งนั่นแหละลักษณะหรือตัวอักษรที่เราแต่งครับ ต่อไป จำแนกเกณฑ์ที่4ครับจำแนกตามวิธีการจดบันทึกนั่นเองถ้าวรรณคดีเรื่องไหนมีการจดบันทึกเป็นลายลักษณ์ลายลักษณ์ก็บอกกันแล้วเป็นลายลักษณ์อักษรมีการบันทึกไว้เป็นหนังสืออาจจะรึกไว้เป็นตัวเขียนหรือตัวพิมพ์ก็ได้เรียกว่าวรรณคดีลายลักษณ์ต่อไปวรรณคดีประเภทที่2เนี่ยก็จะเป็นประเภทวรรณคดีมุขปาฐะคือวรรณคดีที่ไม่ได้บันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นวรรณคดีที่เล่าหรือจด สืบต่อกันมาโดยที่ไม่ได้มีการบันทึกเอาไว้เป็นหนังสือนะครับ เนื้อหาส่วนต่อไปนะครับเป็นการแบ่งยุคสมัยของวรรณคดีนะครับโดยใช้เกณฑ์ช่วงเวลาในการแต่ง คนที่ประพันธ์แต่งช่วงเวลาไหนก็คือแต่งในช่วงเวลายุคสมัยนั้นอันนี้คือตรงตัวนะครับเนี่ยคนคนนี้แต่งวรรณคดีในสมัยสุโขทัยก็คือสมัยนี้ แต่งสมัยอยุธยาก็คือสมัยนี้นะครับอยุธยาก็มีตอนต้นตอนกลางตอนปลายใช่ไหมครับแต่งในยุคสมัยธนบุรีก็คือสมัยนี้แต่งสมัยรัตนโกสินทร์ก็คือสมัยนี้ก็คือตรงตามตัวเลยนะครับเนาะก็ ไม่ได้มีอะไร แปลกไปนะครับก็แต่งสมัยสุโขทัยมีอะไรอีกแต่งสมัยอยุธยาตอนต้นตอนกลางตอนปลายนะครับก็แต่งสมัยธนบุรีแต่งสมัยรัตนโกสินทร์ถ้าจะใช้เกณฑ์นี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราแบ่งยุคสมัยของวรรณคดีโดยใช้เกณฑ์อิทธิพลตะวันตกเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นแค่2สมัยเท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะแบ่งย่อยง่ายหน่อยก็คือวรรณคดีไทยก่อนได้รับอิทธิพลตะวันตกนะครับก็คือตั้งแต่สมัยสุโขทัยไปจนถึงรัชกาลที่4อ้าวครูครับแล้วสมัยรัชกาลที่1 2 3เนี่ยไม่ได้รับอิทธิพลตะวันตกหรอครับได้รับแต่ เนื้อหาที่แต่งเนี่ยหลังจาก รัชกาลที่4เป็นต้นไปเนี่ย เนื้อหาที่เราแต่งอ่ะค่อนข้างที่จะ move on จากเรื่องจากวนๆค่อนข้างมากแล้วนะครับ move on จากเนื้อหาเก่าๆขนบเก่าๆค่อนข้างมากแล้วเนื้อหาเริ่มจะเป็นสมัยใหม่มากขึ้นแล้วนะครับก็คือเริ่มจะมาบูมสมัยรัชกาลที่4เป็นต้นไปนะครับต่อไปในส่วนที่2ก็คือนะครับวรรณคดีไทยหลังจากได้รับอิทธิพลตะวันตกเต็มที่แล้วเนี่ยก็คือ สมัยรัชกาลที่4ยาวไปถึงสมัยปัจจุบันนั่นเองนะครับ นะนี่ก็คือการแบ่งยุคสมัยของวรรณคดีโดยใช้เกณฑ์อิทธิพลทางตะวันตกนะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาดูที่เนื้อหาสุดท้ายกันนะครับ ก็คือประเด็นการพิจารณาวรรณคดีนะครับอย่างที่ครูบอกไปแล้วว่าในรายวิชานี้นะครับไม่ได้มุ่งเน้นเนื้อหาวรรณคดีโดยตรงอีเหนาทำอะไรใครเป็นอะไรอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับเรามามุ่งเน้นเนี่ยภาพสะท้อนสังคมเนี่ยคือจุดหลัก ดังนั้นเนี่ยถ้านักเรียนจะเรียนวรรณคดีหนึ่งเรื่องไม่ว่าจะเป็นสมมุตินะไตรภูมิพระร่วง ไตรภูมิพระร่วงสมมติ เราต้องเรียนอะไรบ้าง 1 ประวัติผู้แต่งใครแต่ง 2 ลักษณะการแต่งใจปูมพระร่วงเป็นลักษณะการแต่งอย่างไรร้อยแก้วหรือร้อยกอง 3 จุดมุ่งหมายในการแต่งแต่งเพื่ออะไรนะครับที่มาของเรื่องมีที่ไปที่มาอย่างไร แล้วก็มีเนื้อเรื่องย่อก็พอไม่ต้องเยอะนะครับและก็มีเกี่ยวกับหลักฐานต่างๆ มากมาย เกี่ยวกับข้อความคุณครูก็อาจจะเอาข้อความเนี่ยจากในเรื่องเรื่องนั้นเนี่ยเอามาแปะให้นักเรียนมานั่งฝึกวิเคราะห์กันดูว่าในข้อความนั้นนะ มีภาพสะท้อนสังคมอย่างไรนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเนื้อหาในบทที่1นะครับความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับประวัติวรรณคดีไทยในเบื้องต้นนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ายังไม่ได้มุ่งเน้นเจาะลึกไปที่วรรณคดีใดวรรณคดีเรื่องหนึ่งเลยนะครับในสมัยสุโขทัยอยุธยาเนี่ยไม่ได้มุ่งเน้นนะครับเป็นแค่ความรู้ทั่วไปเท่านั้นนะครับ คาดหวังว่าคุณครูและนักเรียนที่เข้ามาฟังทุกคนนะครับจะได้รับความรู้ทั่วไปนะครับเนาะเป็นความรู้ในภาพกว้าง เป็นความรู้ในภาพรวมนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ในต่อยอดในรายวิชาของนักเรียนต่อไปได้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ